เครื่องนี้คือ Microsoft Surface Hub 2S นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูผิวเผินน่ะมันก็คงจะเหมือนกับทีวีเครื่องหนึ่งที่วางอยู่บนขาตั้งใช่ไหมฮะ แต่ผมอยากจะให้คำจำกัดความว่านี่คือห้องประชุมเคลื่อนที่ได้ราคา 400,000 กว่าบาทของ Microsoft ที่คุณอาจจะอยากได้มันไว้ในออฟฟิศของคุณก็ได้นะฮะ Microsoft ส่งเครื่องนี้มาให้ผมลองใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันคุ้มกับเงิน 400,000 ที่เรากำลังจะจ่ายหรือเปล่า และสำหรับคลิปนี้นะฮะสนับสนุนโดย Microsoft Teams นะครับแอปที่จะมาทำให้การสื่อสารและก็การทำงานภายในทีมของคุณเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นด้วยระบบ Microsoft 365 นะครับซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปภายหลังนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะทุกคนผมอยากจะให้ทุกคนจินตนาการไปพร้อมผมก่อนนะครับว่าสมมุติว่าเรามีออฟฟิศเนี่ยแล้วเราอยากจะได้ห้องประชุมออนไลน์สักห้องหนึ่งนะครับที่เป็นห้องที่หลายๆคนสามารถเข้ามาใช้งานพร้อมๆกันได้อะเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะ อย่าง basic ที่สุดเราอาจจะเริ่มต้นจาก laptop สักเครื่องหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ใช้เครื่องนี้แหละในการเข้า call นะฮะแล้วเราก็เรียกทุกๆคนมานั่งรวมกันนะครับ โดยที่อาจจะนั่งเบียดๆกันหน่อยนะครับแล้วก็มองเข้าไปในจออันเดียวกันเนี่ยสมมุติว่าคนนี้จะพูดก็หันไปให้เห็นหน้าด้วยหรือคนฝั่งนี้ก็ได้นะฮะมันก็พอใช้ได้นะครับแต่มันอาจจะไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันจริงจังขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราอาจจะไปซื้อทีวีมาสักเครื่องหนึ่งต่อเข้ากับคอมของเราให้มันเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นซื้อ webcam มาติดถ่ายให้มันเห็นคนทั้งห้องหรือติดไมค์เพิ่มอีกตัวหนึ่งให้มันจับเสียงการพูดของคนทั้งห้องได้พร้อมๆกันนะครับ แต่สมมุติว่าเราอยากจะขีดเขียนอะไรบางอย่างเนี่ยให้กับอีกฝั่งหนึ่งเขารู้ด้วยเนี่ยเราอาจจะ หาปากกากับกระดาษมานะครับแล้วก็เขียนลงไปแบบนี้แล้วก็ส่องไปที่กล้องอ้าวเห็นหรือไม่โฟกัสหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่ามันมีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลยที่เราต้องใช้ในการ set up ห้องประชุมออนไลน์ที่ใช้งานพร้อมๆกันหลายคนได้ขึ้นมา นั่นเป็นที่มาของ Microsoft Surface Hub นะฮะซึ่งเขาอยากจะเป็น device ที่มันเป็นตัวเดียวจบเลยพอเราซื้อมาปุ๊บสามารถเปลี่ยนห้องธรรมดาห้องหนึ่งให้กลายเป็นห้องประชุมได้ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ต่างๆของเจ้าเครื่องนี้กันบ้างนะฮะ Surface Hub 2S เนี่ยหน้าตามันอาจจะดูเหมือนทีวีเครื่องหนึ่งใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็น all in one computer เครื่องใหญ่ๆเวลาเราจะเริ่มต้นใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยคือเราแค่เสียบปลั๊กนะฮะแล้วก็กดเปิดสวิตช์มันก็สามารถใช้งานเป็น computer เครื่องหนึ่งได้ทันทีตัวหน้าจอเนี่ยเขาจะมี 2 ขนาดให้เลือกคือ 50 นิ้วกับ 85 นิ้วความละเอียดจะเป็นระดับ 4K ทั้งคู่แล้วนอกจากตัวหน้าจอนะครับเขาก็จะมีอันนี้ฮะปากกา Surface Pen ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ขีดเขียนไปบนหน้าจอแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรง ก้นมันเนี่ยมันจะเป็นทำหน้าที่เป็นยางลบให้ด้วยนะครับก็สามารถลบข้อความได้แล้วเวลาเราใช้เสร็จเนี่ยมันก็จะมีแม่เหล็กดูดติดไปกับข้างๆหน้าจอแบบนี้ แล้วนอกจากปากกานะฮะเขาจะมีอันนี้ครับ คือ webcam นะฮะ webcam เป็นความละเอียดแบบ 4K เลยนะครับ ที่เขาจะแถมมาในกล่องให้เลย ตัว connection ตรงนี้มันจะเป็นแบบ USB-C สามารถต่อกับเครื่องข้างบนแบบนี้นะฮะ ก็สามารถใช้งานได้เลย หรือถ้าเกิดใครจะวาง Surface เนี้ยในแนวตั้งอ่ะ เราสามารถย้าย webcam ตัวนี้มาเสียบด้านข้างแบบนี้ได้นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราจะใช้ Surface อันเนี้ยในแนวตั้งอ่ะ มันอาจจะใช้ร่วมกับขาตั้งตัวนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องหาวิธียึดจอแบบนี้ในรูปแบบอื่นไป ซึ่งก็มาถึงอีก 2 อย่างที่เขาไม่ได้แถมมาให้ และเป็นอุปกรณ์เสริมที่เราจะต้องซื้อเองนะครับ นั่นก็คือขาตั้งตัวนี้กับแบตเตอรี่แพ็คที่จะซ่อนอยู่ในถาดอันนี้นั่นเองนะฮะ ถาดอันนี้จะเป็นถาดสำหรับเปิดเก็บของ ตัวขาตั้งอย่างเดียวราคาประมาณ 65,000 บาท แบตเตอรี่อีกประมาณ 50,000 บาท รวมกันก็ประมาณแสนกว่าบาทนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครใช้ Surface Hub 2S เนี่ย ผมก็แนะนำให้ซื้อขาตั้งกับแบตเตอรี่ไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถย้ายเจ้าเครื่องนี้ไปยัง location อื่น ๆ ที่เราจะใช้งานโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กได้ สมมุติบางทีเรา on call อยู่อย่างเงี้ย เราอยู่ใน meeting แต่เราอยากจะเปลี่ยน location กระทันหัน เราสามารถถอดปลั๊กแล้วก็ลากมันไปในที่อื่นได้เลยนะครับ เขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ในการใช้งาน Surface Hub 2S นะฮะแน่นอนว่าหน้าที่หลักของมันเนี่ยคือเอาไว้สำหรับวิดีโอคอลอยู่แล้ว OS ที่เขาลงเอาไว้เนี่ยมันจะเป็น Windows 10 Teams นะครับ ซึ่งมันจะเป็น OS เวอร์ชันที่ใช้สำหรับห้องประชุมที่มีคนใช้งานหลาย ๆ คนโดยเฉพาะ ตัวนี้มันจะถูกออกแบบมาสำหรับองค์กรที่ใช้ระบบของ Microsoft 365 ด้วยนะครับ เพราะว่าตัว Surface เนี่ยจะต้องมี User Account ของ Microsoft 365 เป็นของตัวเอง 1 อัน ส่วนในการที่เราจะใช้เครื่องนี้เข้าประชุม โดยปกติเวลาเราตั้ง meeting อ่ะเราจะต้องมีการ invite คนอื่น ๆ ที่จะมา join meeting นี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ เราก็เพียงแค่เพิ่ม invite ให้กับ user ที่เป็น user ของ Surface เนี้ยเข้าไปใน meeting อันนี้ด้วย พอถึงเวลาประชุมเราก็จะเดินมาที่เครื่อง มันก็จะมี meeting ของเราเนี่ยรอไว้อยู่แล้ว เราเพียงแค่กดจอยเราก็จะเริ่มประชุมได้ทันทีเลย ซึ่งในการใช้ Surface Hub เข้าร่วมประชุมเนี่ยทุกคน สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างจากการใช้ computer ธรรมดามาก ๆ เลย คือหน้าจอที่มันใหญ่ คือพอมันจอใหญ่ปุ๊บเนี่ยทุกๆ คนที่อยู่ในห้องเนี่ยสามารถมองเห็นคอนเทนต์ที่อยู่บนจอเนี้ยได้อย่างชัดเจน เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมมากขึ้นนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยถ้าเกิดเรานั่งประชุมอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะเราจะไม่ค่อยรู้สึกหรอก แต่ถ้าเกิดในห้องมันมีคนจำนวนเยอะๆเมื่อไหร่ เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นขึ้นมา และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเจ้า Surface Hub เนี่ยทุกคนคือการที่มันเป็น whiteboard ในตัวด้วย แต่มันต่างจาก whiteboard ปกติคือเราสามารถแชร์กระดานอันนี้ให้กับคนที่เรากำลัง online meeting อยู่ให้เขาเห็นสิ่งที่อยู่บนกระดานได้ด้วย เวลาเราขีดเขียนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างไปบนกระดานเนี่ยคนอื่นเขาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นแบบเรียลไทม์เลย แล้วในบางกรณีเราสามารถอนุญาตให้เขามาร่วมขีดเขียนไปบนกระดานเดียวกันกับเราได้ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้การสื่อสารอ่ะมันง่ายขึ้นนึกออกปะเรื่องบางเรื่องอ่ะเราเขียนออกมาให้ดูอ่ะมันง่ายกว่าการที่เราพูดเป็นคำพูดให้ฟัง และนอกจากนั้นนะฮะแอป whiteboard เนี้ยก็ยังมีลูกเล่นต่างๆ ที่มันทำได้มากกว่า whiteboard ทั่วๆไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวกระดานเนี่ยมันจะเป็น Infinite Canvas คือมันเขียนได้ไม่รู้จบเลยเลื่อนไปเลื่อนมาได้ อย่างที่ 2 คือมี Lasso Tool นะฮะในการ select สิ่งที่เราเขียน move copy resize อะไรต่างๆ ได้ แล้วก็จะมี ruler คือไม้บรรทัดช่วยให้ตีเส้นให้ตรงได้นะครับ มี handwriting recognition ก็คือเปลี่ยนลายมือของเราให้กลายเป็นตัวพิมพ์ได้ หรือว่ามีฟังก์ชัน ink to shape นะครับ คือเปลี่ยนภาพวาดให้กลายเป็นรูปทรงที่มันเป็นรูปทรงเบสิกต่างๆ ได้ด้วย ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่เรามีหน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้อยู่ในห้องประชุม คือการที่เราสามารถเปิดคอนเทนต์อะไรบางอย่างขึ้นจอใหญ่ แล้วให้คนในห้องเห็นทั้งห้องได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าสมมุติว่าไฟล์มันอยู่ในคอมของเราอ่ะ เราก็ต้องเอาคอมมา แล้วก็ต่อเข้ากับจอถึงจะเปิดไฟล์เราได้ แต่ด้วยความที่ตัว Surface Hub เนี่ยมันเป็น computer ในตัวเองอยู่แล้ว เราไม่ต้องถืออันนี้มาก็ได้เวลาเราจะเข้าประชุม เสร็จปุ๊บเราก็เดินมาตัวเปล่าเลย sign in เข้าไปนะครับ แล้วก็กรอก username มันก็จะขึ้นไฟล์ที่อยู่บนคลาวด์ของเราอะที่เราสามารถกดเปิดจากในคอมเครื่องนี้ แล้วก็ edit ไปพร้อมๆ กับคนที่กำลังประชุมอยู่กับเราได้ทันทีเลย แล้วพอเราทำงานเสร็จปุ๊บ เรากด end session มันจะเซฟไฟล์ทั้งหมด แล้วขึ้นไปเก็บบนคลาวด์ของเราเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไฟล์ทั้งหมดที่เป็นของเราที่อยู่ในนี้มันจะถูกลบออก เพื่อที่คนต่อไปอ่ะสามารถเดินเข้ามาใช้ต่อได้เลย แล้วเราไม่ต้องกลัวเรื่องข้อมูลที่มันจะรั่วไหลด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะว่า Surface Hub 2S เนี่ยสามารถทำงานได้ดีที่สุดเนี่ยในระบบของ Microsoft 365 นะครับ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาพูดถึงแอปตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของวันนี้เลย นั่นก็คือ Microsoft Teams นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้ครับ ตัว Microsoft Teams เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้ว่ามันเป็นแอปเอาไว้สำหรับวิดีโอคอลหรือว่าonline meeting ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ มันทำได้มากกว่านั้นเยอะเลย คือมันเป็น hub กลางในการสื่อสารภายในทีมของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ นอกจากการประชุมออนไลน์แบบที่เราคุ้นเคยเนี่ย เราสามารถโทรแบบ one on one ไปหาสมาชิกคนอื่นๆในทีมเราได้ เราสามารถแชทกับเพื่อนร่วมทีมอยู่ภายในแอปนี้ได้นะครับ สามารถโพสต์ข้อความถึงกันได้นะครับ ซึ่งในแอปนี้ก็สามารถแชร์ไฟล์หรือแชร์ข้อมูลหากันภายในเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ซึ่งไฟล์นี้มันจะเก็บอยู่บนคลาวด์ของทีมตลอดไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่มีวันหมดอายุด้วยนะครับ แล้วก็ภายใน Microsoft Teams เนี่ยเราสามารถแบ่งสมาชิกขององค์กรของเราเนี่ยออกเป็นทีมย่อยๆ ได้นะฮะ เพื่อแบ่งเลเวลของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นทีม Marketing ทีม Production ทีม Admin ทีม Finance อะไรแบบนี้ โดยข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราอาจจะอยากแชร์กันเองภายในทีมของเรา หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะอยากพูดให้ทุกคนในบริษัทรับรู้เนี่ยเราก็สามารถแบ่งเลเวลของการสื่อสารของเราได้ และอีกจุดเด่นหนึ่งของ Teams เนี่ยคือมันสามารถทำงานร่วมกับแอปอื่นๆของ Microsoft ได้ดีมากนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรา call ไปหาคนอื่น เราสามารถเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมา หรือเปิด whiteboard ขึ้นมา แล้วก็ edit ไปพร้อมๆ กับคนอื่นแบบ real time ได้นะครับ ซึ่ง Microsoft Teams นี้ก็จะมาทำให้การสื่อสารภายในองค์กรมันสะดวกรวดเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ได้ลองใช้งานเจ้า Surface Hub 2S ตัวนี้นะฮะคงต้องถามว่าแล้วอุปกรณ์ตัวนี้มันเหมาะกับใคร ด้วยราคา 400,000 กว่าบาท รวมขาตั้ง รวมแบตเตอรี่เนี่ยผมว่ามันคงไม่ได้เหมาะกับคนทั่วๆไปซื้อไปกดเล่นที่บ้านอ่ะมันคงจะต้องเป็นลูกค้าองค์กร แต่ทีนี้มันเป็นองค์กรแบบไหนล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาเงินจำนวนเดียวกันเนี่ยไปทำห้องประชุม ไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาใส่นะฮะอาจจะได้ห้องประชุมที่มันมีฟังก์ชันใกล้เคียงกับ Surface ตัวนี้แหละแต่ผมว่ามันต้องเป็นองค์กรที่เขาอยากได้ห้องประชุมแหละ แต่เขามีพื้นที่จำกัด แล้วเขาอยากเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนในออฟฟิศของเขาเนี่ยให้มันสามารถประชุมได้ชั่วคราว แล้วเขาก็อยากได้อุปกรณ์ที่มันไม่ต้อง set up เยอะ ซื้อมาปุ๊บเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็อยากได้อุปกรณ์ที่มันย้ายไปไหนมาไหนได้นะฮะ จะได้สามารถใช้งานได้ในหลาย ๆ location ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นองค์กรที่กำลังมีความต้องการที่มันเฉพาะทางอันเนี้ยเงิน 400,000 บาทนี้อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้ แต่แน่นอนว่าคุณจะต้องเป็นองค์กรที่ใช้ระบบของ Microsoft 365 ด้วยนะ ไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็น bonus point ของเจ้าเครื่องนี้ คือมันเป็นอุปกรณ์ที่ดูดีมากเลยอะทุกคน เจ้าเครื่องนี้มันจะมาช่วยเสริมภาพลักษณ์เพิ่มความทันสมัยความดูดีให้กับองค์กรของเรา เวลาผมไปเยี่ยมออฟฟิศใครแล้วถ้าเกิดเจอเครื่องนี้ตั้งอยู่นะ ผมก็คงรู้สึกตื่นเต้นไปกับมันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจ Surface Hub 2S นะฮะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ www.surfacethai.com เขามีบริการให้ยืมทดลองใช้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจ Microsoft Teams กับระบบของ Microsoft 365 เนี่ย ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.microsoft.com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรต่างๆ ไว้ในวิดีโอ description แล้วกัน วันนี้BoomTharisก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย